นะคะ เดี๋ยว
มันเป็นมาดี้ concentrate นะฮะ
หลังจา
เป็นชามาดี้แต่เป็นแบบเข้มข้นนะฮะ
กเรา train เสร็จแล้วเนี่ยเราจะมีให้ทุกท่าน
ค่อยๆดื่มนะฮะมันจะค่อนข้างรส
คนละกล่องนะคะ
จัดนิดหนึ่งนะ ได้ครับส่งต่อนิดหนึ่งนะครับ
จะมีให้คนละกล่องนะคะตัวนี้
ค่อยๆจิบนะครับ
ใช่ค่ะ
เหมือนไหม
ตัวนี้พี่ส่งออกที่จีนนะคะราคา
เป็นชาฮะแต่เราเอาไปหมัก
packing ตัวนี้นะคะหมอเป็นแบบของขวัญ
ไม่ใช่ฮะเป็นชามาดี้แต่เป็นแบบเข้มข้นนะฮะ โทษนะครับ เรายังไม่ได้ทางไหนไม่ได้
ใจเย็นใจเย็นนักเรียนเงียบ
นะฮะ
นักเรียนเงียบละ
ฟังนักเรียน
นัก <laughs> เรียนตื่นเต้นของเล่นใหม่พี่ต้องเข้าใจนักเรียนหนูนะ
ค่อยๆจิบนะครับค่อยๆจิบนะฮะ
นักเรียนหนูเป็นวัตถุไวไฟเจออะไรไม่ได้จะ spark ทันทีค่ะ
ค่อยๆจิบนะครับ
ตัวนี้นักเรียนใจเย็นนะคะนักเรียนขาใจเย็นนะคะเดี๋ยวครูจะเล่าให้ฟังค่ะ ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่เราส่งออกที่จีนอยู่แล้วนะคะเขาเรียกว่าคอมบูชา
ท่านใดยังไม่ได้ไหม
หาได้เลยคอมบูชา ถ้าเป็นเครื่องดื่มถ้าเราส่งไปญี่ปุ่นเซตนี้ถ้าตีเป็นเงินญี่ปุ่นถ้าตีเป็นเงินไทยประมาณเกือบ 3,500 บาท เราส่งออกแต่ว่าคนที่จำหน่ายของเราเนี่ยเป็นคุณหมอนะคะคุณหมอที่มีคลินิกที่ญี่ปุ่น ถ้าส่งไปญี่ปุ่นเซตนี้ประมาณ 3,000 3,400 3,500 แล้วแต่อัตราเงินก็ถามคุณหมอว่าคุณหมอพี่ขายที่เมืองไทยเนี่ยแค่ 1,200 หมอไปญี่ปุ่นตั้ง 3,400 หมอบอกว่าหมอไม่มาหรอก เขาซื้อเพราะซื้อที่หมอ ตัวนี้ อร่อยไหมคะนักเรียน concentrate เข้มข้น5 เท่าค่ะอันนี้ปกติเราจะมีเครื่องดื่มจำรอบที่แล้วได้ไหมที่เรามาเชี่ยตัวนั้นคือ1 เท่า ดีแล้วตัวนี้ดี5 เท่า ไม่มีน้ำตาลนะคะที่ท่านหวานน่ะหวานจากการทำงานของยีสต์นะคะ เราเติม honey นิดเดียวตัวนี้จะเป็นคอมบูชาคือเป็นชาหมัก ผ่านกระบวนการผลิตที่ผ่านการแบบเข้มข้น5 เท่า มีเห็ดหลินจือนะคะแล้วก็มีน้ำผึ้งแล้วก็ apple cider vinegar ซึ่งเป็นเครื่องดื่มถ้าเป็นฝรั่งเป็นยุโรปเนี่ยเขาจะดื่มเพื่อแบบ ชาร์จไขมัน ในตับ มาดิพีชเมื่อกี้เราพูดถึงลำไส้นะคะตัวนี้ดีต่อตับ Apple cider vinegar คือเครื่องดื่มที่ราคาค่อนข้างสูงพอสมควรนะคะเราใช้มาส่วนหนึ่ง ถ้าคนที่เป็นเรื่องสุขภาพจริงๆเขาจะรู้ว่า Apple Cider Vinegar เขาดื่มเพื่อล้างไขมันในตับ นะคะแต่เนี่ยเป็นนวัตกรรมของคนไทยคนไทยจริงๆใช้เงินรัฐบาลวิจัยเรื่องนี้ประมาณ รวมเครื่องจักรประมาณ20 ล้าน นะคะพี่ได้ทุนที่ส่งเสริมการลงทุนจากการวิจัยของมหาลัยหลายมหาลัยแล้วก็ใช้ทุนเพื่อพัฒนาเครื่องแบบตัวนี้เราออกแบบโดยคณะวิศวกรรมอาหารของมหาลัยเชียงใหม่นะคะตรงนี้เพราะฉะนั้นตัวนี้ถามว่าดียังไง ดีต่อสุขภาพโดยรวมดีต่อตับนะคะ ตับดีทุกอย่างดีหมดจำไว้สุขภาพคนเราเนี่ยตับดีสุขภาพดีหมดนะคะ คุณเป็นตับอ่อนตับแข็งตับป่วยตับโมโหก็ตับร้อนก็ป่วยนะลุงถ้าลุงโมโหลุงต้องดื่มมาดี้คอมบูชาเลยนะตับจะได้ไม่ป่วย
ครับ ผมว่าน่าจะถูกใจคอ นะคอนักดื่มทุกท่านนะครับ
จะบอกว่า
ที่เราดื่มอะไรที่มันแบบทำให้ร่างกายเรามันทรุดนะครับก็จะมีตัวนี้ไปช่วยนะครับช่วยขับ ส่วนที่ไม่ดีออกไปนะครับ
คนไทย top five นะคะ top five อะไรรู้ไหมคะ top five ที่ ดื่มเป็นระดับ1 ใน 5ของโลกและ top five โรคตับ ขอย้ำนะคะดีต่อตับจริงๆดีต่อตับจริงๆเป็นประโยชน์ต่อตับจริงๆนะคะ เขาจะ เปรี้ยวอมหวานไม่ได้ใส่น้ำตาลนะการหวานของเขาเกิดจากการทำงานของยีสต์ของคอมบูชาแล้วก็ฮันนี่เล็กน้อยทำไมต้องใส่น้ำผึ้งใส่น้ำผึ้งเพื่อให้ตัวเชื้อที่เราหมักอะค่ะทำงานเป็นเชื้อที่ดีนะคะสามารถทานได้ค่ะเปิดตรงนี้ที่690 บาทค่ะ นะคะเหมาะเป็นของขวัญปีใหม่ได้เลยแค่600กว่าบาทนะคะทานจริงๆในกล่อง นักเรียนเปิดสิคะนักเรียนเปิดค่ะนักเรียนหยิบถือนักเรียนช่วยกันถือละ